สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเรียนรู้ในหัวข้อเรื่อง มือใหม่ก็ทำได้ เริ่มต้น SPSS ง่ายๆ ภายใน 5 นาทีค่ะ ซึ่งหัวข้อในวันนี้นะคะ ก็จะมาสอนวิธีการนำเข้าไฟล์ข้อมูล Excel ลงในโปรแกรม SPSS และนอกจากนั้นก็จะพาไปคำนวณค่าร้อยละและความถี่โดยใช้โปรแกรม SPSS ด้วยวิธีง่ายๆค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ หากพร้อมแล้วไปเริ่มทำพร้อมๆกันได้เลยค่ะ สำหรับหัวข้อแรกนะคะ จะเป็นวิธีการนำเข้าไฟล์ Excel เข้าสู่โปรแกรม SPSS ขั้นตอนที่ 1 เปิดโปรแกรม SPSS โดยให้เราเริ่มต้นดับเบิลคลิกที่ไอคอน IBM SPSS Statistics นะคะ ที่อยู่บนหน้าจอเดสก์ท็อปของพวกเราค่ะ เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้ว จะพบหน้าต่างต้อนรับของโปรแกรม SPSS ซึ่งจะมีตัวเลือกในการสร้างชุดข้อมูลใหม่ หรือเปิดชุดข้อมูลที่เคยใช้ ในตัวอย่างนี้นะคะ จะขอเลือกการสร้างชุดข้อมูลใหม่ค่ะ จากนั้นให้เลือก Open File นะคะ เพื่อที่จะไปค้นหาไฟล์ Excel ที่เราจัดเก็บไว้ในเครื่องของเราค่ะ ถัดมานะคะ หลังจากที่เราค้นหาไฟล์ Excel เรียบร้อยแล้ว โดยปกติ SPSS จะตั้งค่าให้เปิดไฟล์นามสกุลที่เป็น .sav ซึ่งเป็นไฟล์เฉพาะของโปรแกรม แต่ในไฟล์ของเรานั้นเก็บไว้ที่ Excel มีนามสกุล .xlsx หรือ .xls ค่ะ ดังนั้นเราต้องไปที่ช่องด้านล่างขวาของหน้าต่างที่เขียนว่า File of Type นะคะ ให้คลิกเปลี่ยนจาก SPSS Statistic File ที่เป็น .sav นะคะ เปลี่ยนเป็น Excel Data ที่เป็น .xls เมื่อเราเปลี่ยนเรียบร้อย จะเห็นไฟล์ Excel ปรากฏขึ้นมาทันทีในโฟลเดอร์ที่เราเลือกค่ะ จากนั้นคลิกที่ Open เพื่อเปิดไฟล์ค่ะ และถ้าหากคุณยังไม่เห็นไฟล์ ให้ตรวจสอบอีกครั้งนะคะว่าได้เลือกประเภทไฟล์เป็น Excel แล้วหรือยัง ถัดมานะคะ ข้อมูลจาก Excel ก็จะถูกโหลดเข้ามาในหน้าต่าง Data View ของ SPSS นะคะ ต่อมาเราจะมาดูที่หน้าต่าง Variable View ค่ะ ตรงนี้สำคัญมาก เพราะเป็นที่เราตั้งชื่อและชนิดของข้อมูลในแต่ละคอลัมน์ ทีนี้ให้เราตั้งค่าการวัดชนิดของข้อมูลให้ถูกต้องนะคะ ว่าข้อมูลชนิดนั้นๆ เป็น nominal ordinal หรือเป็น scale ค่ะ เมื่อตั้งค่าทุกตัวแปรเสร็จ เราก็พร้อมวิเคราะห์ข้อมูลกันแล้วค่ะ ในวันนี้นะคะ เราจะลองหาค่าความถี่และร้อยละ ง่ายแค่ไหนไปชมได้เลยค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะไปเริ่มทำในโปรแกรม SPSS นะคะ เราต้องมารู้จักกับความหมายของคำว่าความถี่กับร้อยละกันก่อนนะคะ ความถี่ก็คือจำนวนครั้งที่ข้อมูลแต่ละค่าปรากฏอยู่ในชุดข้อมูลนั้นๆ ส่วนร้อยละคือการแปลงค่าความถี่ให้เป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างแบบสอบถามที่เราจะทำการวิเคราะห์หาค่าความถี่และร้อยละจากข้อมูลทั่วไปของประชากรศาสตร์ในแบบสอบถามชุดนี้นะคะ จากแบบสอบถามชุดนี้ค่ะ จะประกอบไปด้วยเพศ อายุ สถานภาพ และระดับการศึกษา เราก็จะมาวิเคราะห์ว่าเพศ อายุ สถานภาพ ระดับการศึกษา มีค่าเฉลี่ยหรือร้อยละเท่าไหร่นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเริ่มคำนวณค่าความถี่และร้อยละในโปรแกรม SPSS ได้เลยค่ะ โดยเริ่มจากเปิดไฟล์ข้อมูลที่เราต้องการในโปรแกรม SPSS นะคะสำหรับไฟล์นี้นะคะ เป็นไฟล์ที่มีข้อมูลพร้อมสำหรับการวิเคราะห์ในโปรแกรม SPSS นะคะ ซึ่งเราจะแทนค่า gender แทนด้วยเพศนะคะ age แทนด้วยอายุ status จะแทนด้วยสถานภาพ และก็ education จะแทนด้วยระดับการศึกษาค่ะ ในขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะเริ่มทำการคำนวณค่าความถี่และร้อยละตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ได้เลยค่ะ 1. ไปที่เมนู Analyze นะคะ หลังจากนั้นเลือกหัวข้อ Descriptive Statistics นะคะ แล้วคลิกคำว่า Frequency หรือว่าการแจกแจงความถี่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะพบหน้าต่างนี้ขึ้นมานะคะ ในขั้นตอนต่อมาให้เราเลือกตัวแปรที่เราต้องการจะศึกษาหาความถี่นั้นๆนะคะ ในที่นี้ขอเลือก Gender Age Status และ Education ค่ะ หลังจากนั้นคลิกที่ลูกศรนะคะ กลุ่มตัวแปรที่เราเลือกก็จะมาอยู่ในช่องของ Variable ค่ะ เสร็จแล้วกดโอเคได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ โปรแกรมก็จะแสดงค่าในหน้าของ Output นะคะ ซึ่งประกอบไปด้วยตาราง Frequency ได้แก่ตัวแปรต่างๆ ที่เราเลือกเข้ามา เช่น Gender Age Status และ Education ค่ะ วิธีการอ่านค่าในตารางนี้นะคะ เรามาดู Gender นะคะ Gender ประกอบไปด้วยเพศ แบ่งเป็นเพศ 1 เพศชาย และก็ 2 เพศหญิงนะคะ ในตารางนี้แสดงให้เห็นว่าเพศชายมีจำนวนทั้งหมด 80 คน คิดเป็น 53.7% และเพศหญิงจำนวน 69 คน คิดเป็น 46.3% ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน แค่ไม่กี่ขั้นตอนเราก็สามารถใช้ SPSS ในการหาค่าความถี่และร้อยละได้แล้ว หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไป ขอบคุณที่รับชมค่ะ